รถสวยหรูหราดูดีเครื่องแรงขับดีสุดๆเลยค่ะ Nissan Teana 250 XV V6 เกียร์ออโต้ปี 2011 โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 259,000 บาทเท่านั้นค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังสีครีมปรับไฟฟ้าคู่หน้ามี memory 2 จุด กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบ central lock push start ลายไม้รอบคัน แอร์แบ็กพวงมาลัย multifunction แอร์ดิจิตอลเครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ค่ะ ภายในหรูหรากว้างขวางนั่งสบายมากๆเลยนะคะได้เบาะหนังสีครีมมีแอร์ตอนหลังด้วยค่ะ เย็นทั่วถึงเลยค่ะ กว้างสุดๆ ด้านหลังนั่งสบายฟรีดาวน์นะคะ ส่งเดือนละ 6-7,000 บาท คนซื้อได้รับรวมที่ 14,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ คิ้วโครเมียมรอบคันเลยค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID มี at sign นำหน้า @AMP10 พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ